สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นทานตะวันแคระนะคะ บรรจุมา 10 เมล็ดนะคะ แสงแดดเต็มวันเนาะ พอดีตอนถ่ายช่วงที่ลงกระถางนะคะ กระถางน้อยอ่ะ ไม่ได้กดถ่ายเอาไว้นะคะ นึกว่ากดถ่ายแล้วเนาะ แล้วก็ไม่ได้กดถ่ายเอาไว้อยู่ประมาณ 2 คลิปนะคะ แล้วก็ มาผสมดินเสร็จเนาะ ปรากฏว่า memory เต็มนะคะ ก็เลย คลิปหายไปเนาะ แล้วก็นี่นะคะ ดอกทานตะวันนะ ประมาณ 1 เดือนนะคะ เริ่มออกดอกแล้วค่ะ นี่ดอกนี้ใกล้บานแล้วนะคะ เนาะติดมาทั้งหมด 1 2 3 4 5 ต้นนะคะ เป็นต้นดอกทานตะวันพันแคระนะคะเพื่อนๆ